ป้าติ๋มไอ้ไรเหลาวันใดมาวันนี้
อ๋อวันนี้เครื่องแกงค่ะป้าติ๋มบดไม่เลยนะคะพี่น้อง ชดๆเลยพี่น้องบดมาพี่น้องใจเครื่องแกงส้มเครื่องแกงทีตักมาได้เลยนะคะ
อันนี้เครื่องแกงส้มมาป้าติ๋ม
นี่เครื่องแกงส้มนะคะ
อ๋อนี่เครื่องแกงส้มนะ
นี่เครื่องแกงทีค่ะสนใจตัวไหนตักมาได้เลยนะคะ
ซึ่งเครื่องแกงทีนี่เราทำเป็นแกงคั่วได้ไหม
แกงคั่วได้แกงปรุงปลาได้ทำน้ำแกงนมจีนได้ผัดเผ็ดได้ค่ะ
อ๋อนี่คือครบจบในเครื่องแกงเดียวเลยโอ้น่าสนใจนะ
ค่ะ รับประกันเลยอ่ะร้อยพี่น้องเออร้อยอย่าเออเลย
ต้องสั่งแล้วนะ
ค่ะ นะคะเสร็จแล้วค่ะ
ก็เสร็จแล้วปุ่นนี้นะ
ได้ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวรอผักบุ้งสุกอีกก่อน
ค่ะ
นะ เดี๋ยวตนว่าใจผักบุ้งไม่สุกแล้ว นะ
วันนี้เรามาแกงเทโพนะคะ แกงดูกันกับเนื้อมันนะคะ เราร่วมกันเราได้เกลือไปเชียบปลาก่อนนะคะ
วันนี้เราเน้นดูปลานะป้าติ๋มนะ
ค่ะ
เราใส่เนื้อกันนั่นแหละแต่ว่าใส่ดูมากว่า นะ
มีเนื้อกันนะคะมีเนื้อกัน
มีเนื้อกัน เราก็เชน้ำเกลือไว้ก่อนนะป้าติ๋มนะ
ค่ะ
ตามความเชื่อของเราว่าให้เค็ม ใช่ไหมป้าติ๋ม
ค่ะ
คนที่ตกเลยตอนนี้เราย้ายสำนัก
อย่าทำนะ
มาอยู่ข้างบนก่อน
ขั้นตอนต่อมานะป้าติ๋มนะ
ดิเจนะ
ลิดยานะบรรยากาศฟุ้นๆพี่น้องเอ้ยวันนี้ป้าติ๋มจะนำเสนอเมนู แกงเทโพนะป้าติ๋มนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลิดยานัดกันก่อน ก็พอเขียนได้นะป้าติ๋มนะ
ใจได้ใจได้
พอไปวัดไปว่าได้
เราได้กับมุงกันพี่น้องเราได้อันนี้พอหอมนะ มีความหวานคิดมีความเปรี้ยวแต่ว่าวันนี้น่าจะเปรี้ยวได้พี่น้อง
เดี๋ยววันนี้ด้วย
ใช่
เดี๋ยวมาท่าเลขกันจะลิดยานัดแป๊บนะพี่น้องนะ ขั้นตอนต่อมาป้าติ๋มก็เตรียมผักบุ้งนะพี่น้อง ซึ่งผักบุ้งวันนี้ก็เป็นผักบุ้งแก้ว
ใช่ค่ะ ว่าอย่างคนนะพี่น้องนะ
ถ้าว่าผักบุ้งกินนี่มันแบบว่ามันมอบมันเหี่ยวเร็วนะ
ผักบุ้งกินมันเยี่ยวพี่น้องนะ
ส่งใส่ปลาบนนูพุงหลันละยากแกงเทโพ
ใส่น้ำตีป้าติ๋ม น้ำตีเดียวนะป้าติ๋มนะ
ใช่ค่ะน้ำตีเดียวนะคะ
เด็ก เดียวเหลือปั่นเปลือยเด็กเดียวใส่ข้าวดำ
มาจากการชอบค่ะ เวมาทำกับข้าวเลยนะคะ
อ๋อมาจากหันซบเวมาทำกับข้าวเลย
ค่ะ
อ๋อ ในจานนี้มีอะไรมั่งล่ะป้าติ๋ม
มีเครื่องแกงส้มเครื่องแกงตีเคยนะคะ
เครื่องแกงส้มเครื่องแกงตีเคย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ใส่แล้ว
น้ำตีเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ส้มเครื่องแกงนะป้าติ๋ม
ใช่ค่ะ ป้าติ๋มจะแกงเทโพป้าติ๋มแกงวันนี้ประจำนะคะ
คือ
เครื่องแกงส้มกับเครื่องแกงตีมารวมกันนะคะ แต่บางคนก็แกงเครื่องแกงเดียวแต่ป้าติ๋มมันร่องนะคะ ตอนนี้เราได้เครื่องแกงก่อนนะคะ
ไล่ข้าวกับน้ำตีนะ
ค่ะ
เดือดคลักๆแล้วล่ะป้าติ๋ม
เราก็ใส่ปลานะคะ มีดูกแล้วก็มีเนื้อนะคะวันนี้เราแกงท่องยางค่ะ
หลังมือแล้วป้าติ๋ม
ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะก็อนุญาต ใช้มือนะคะขอมันทัดดีค่ะ
เรื่องชิมเลยป้าติ๋มวันนี้
เดี๋ยวชิมเลย
ป้าติ๋มวันนี้ซี่มันขี้มิ้นเลย
ซี่มันขี้มิ้น
ดูกับเนื้อนะป้าติ๋มนะ
ค่ะดูกับเนื้อ เราแกงบะต้มกันนะคะ มีเนื้อกันมีดูกัน พี่น้องเอ้ยอยู่น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเฮ้ย ยึดเครื่องเลย น้ำตาลปี๊บค่ะ เราใส่เครื่องปรุงเลยนะตัวเดียวใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่เป็นว่านตะคิดค่ะ
ใจน้ำตาล ปี๊บนะ
ค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะ
แล้วแต่ใครใจเลย
น้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ
แล้วก็
ใส่อย่างนัดนะคะ เราไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดตามด้วยน้ำส้มข้ามเปียกตัวเดียว น้ำมะขามเปียกลงไป
ใส่น้ำส้มข้ามเปียกค่ะ ใส่น้ำส้มข้ามเปียกนะคะ
เดี๋ยวป้าติ๋มยบชิมแหล่ก่อนต่อใส่ผักบุ้งต่อเดียว
ค่ะ
ใส่ต้องยบชิมแหละป้าติ๋ม
พี่ต้องยับกิมบัตรี่ก็เลย
เอาบัตซี่อ๋อ บัตซี่เลยอะป้าติ๋ม ตามติดด้วยน้ำตาลทราย นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยนะ
นะ
ทีนี้เราไม่ใช่นู่นนะคะเกลือเพราะว่าปลามันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ
เราชิมแหล่ก่อน
ใช่ค่ะ
เราใส่ลงไปไล่ยางให้นะเพื่อความกลมกล่อม
ใช่ค่ะ
นะ
ผักบุ้งเราใส่ตีรังเผือนนะคะผักบุ้งใส่รังเผือนค่ะ
นี่เตโปอย่านัดผักบุ้ง นะ แล้วแต่ใครชอบใส่ได้ก็ได้
ใส่ได้ทุกอย่าง
แต่นี่ใส่ได้ก็ได้นี่ เรื่องของเติ้น นะ
ค่ะ
เอาชิมนะป้าติ๋ม ชิมให้พี่น้องเห็นกันเลย บัดซี่ตายไออดป้าติ๋ม
ด้วยไปหน่อย
จริงไหม
ไม่ต้องใส่เกลือเลย เพราะปลามันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ
คือว่าไม่เค็มมากมันมีความเค็มพอด
จ่ายีจ่ายค่ะ
นะ
แต่ถ้าว่าคนดีเก่งบางคนนะอย่าเพิ่งใส่เกลือก่อนนะคะต้องชิมเลยก่อน
ถ้าเต้นเป็นความดันนั่นเต้นอย่าใส่เกลือไปนะ
ด้วย
ร่อยจริง โอ้ร่อยแล้ว
จริงๆเลย
สักเดียวใส่ผักบุ้งได้เลย
ค่ะ
หน้าตา
ประมาณนี้ไปน้องนะ
กับประมาณแกงนี่แหละนะ
ใช่ แกงง่ายหายแกงบ้านๆนะพี่น้องนะ ไม่ยุ่งยากเท่าใดเด้อ แต่ถ้าว่าใครสนใจนะคะ ตักมาได้เลยนะคะดูปลาเนื้อปลานะคะนี่ดูกันเนื้อกันนะคะนี่ ต่างดูต่างเนื้อค่ะวันนี้ไปต้มแกงค่ะ สุดใจนะคะใส่ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งลงไป
เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วนะคะเตรียมตัวเลยค่ะกดข้าวค่ะ มากินข้าวปลาติ๋มดีว่า วันนี้เราแกงดูกับเนื้อมันนะคะ
เจอเยอะปลาขึ้นมาเลยที่ป้าติ๋ม
วันนี้ไม่เห็นเนื้อต่อใดนะคะดูหมากนะคะ แต่ว่าเราชอบวันนี้นะคะ
เราใส่ดูกัน
จ่ายค่ะ
นะ
ดูปลาอะไรกินร้อยพี่น้องเออ
กา
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จนะ
จ่ายค่ะ
เดี๋ยวผักบุ้งสักปักขมันเลี้ยวเม็ด
ผักบุ้งมันเหี่ยวหายแต่ก็ใช้ดังเฟือนหมดเลยนะคะ
เขาเรียกว่ามันสลัดสลัด นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันเลี้ยวหมด
พี่น้องประมาณนี้นะพี่น้องนะกดข้าวพี่น้องกดข้าวมาเลย
แกงเทโพ
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
ตั้งเปล่าตั้งปลากาเนี่ยความมันกาถ้าว่ามาเกินมันน่าเอินนะ
ใช่ค่ะ
เรากำหนดอะไรมีเต็มแถวนี้ นะปะเต็มนะ
ค่ะ
เทโปพี่น้อง กดก้าวตามมากินกับปะติม กา
กับพี่น้องปลาตึงฟากเครื่องแกงกันนะคะเครื่องแกงส้มเครื่องแกงตีค่ะ ปลาว่านปลาดุกราปลาตุกังเองนะคะนางมู่เคยน้ำพริกเคยแกง
ปุ่งปลา ปุ่งปลาจอนขี้ดี
ค่ะ
ลูกปลา
ค่ะลูกปลายังนะสนใจตัวไหนตักมาได้เลยนะคะ
ต่างเช็ด
ค่ะ
หรือเบอร์โทร 0837895185 นะพี่น้องนะ
<laughs>
เป็นกลางกันเข้ามาได้
ใจดูมันนี่ดูมันพี่น้อง สนใจทักมาได้เลยนะคะ
ซี่เจืดๆนะ
ไปรับประกันได้ว่าร้อยนะคะ
ของเรามันไม่มีซี่ถูกครั้ง
ค่ะ
นะ
ไปกินข้าววันนี้ว่านี่มาทำเสร็จเร็วมาละกิน
นั่นแหละ
เสร็จเร็วเสร็จเร็วมาตา
มืดแล้วกัน
มืดกัน แล้วอีทำได้ปุ๊บพี่น้องคิดได้ กว่าเล็บก้นตก มาตา
แต่ไม่บอกเขาว่ากินอะไรได้
วันนี้เก่งเทโพนะคะดูปลาค่ะ
นี่เราใช้ไฟช่องแล้วปฏิมือ
มีดูปลามาดูมีเนื้อกัน
เพราะว่ามืด กินเล่นะ
มาเลยพี่ เคยมานั่งยัง นี่วันนี้เรามีลูกปลานอกกันไปเนาะ
เตโปดูปลากับเนื้อปลา นะปะเต็มนะ เราติดคำไว้เรามานานเนี่ยขวาผ้าเกินวันนี้เจี๊ยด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 ตั้ง เรา แม่นอยู่เลยแต่ต้นไม้ เจี๊ยดไปอู้ต้นแว้งรักสีไม่ปะเต็ม
ไม่
ไม่นะ
จะเจ็ดดูบ้านนี้มาได้มานั่งกินข้าวอยู่มั้ยพี่น้อง
เก่งเตโป้พี่น้องเอ้ยมืดเลยๆไม่ค่อยชัด เอาเป็นว่ากินข้าวนะ
มาจะพี่น้อง ทำกับมันเนี้ย พอดีกินข้าวเดี๋ยวห้าตียกไปนะ พอดีเลย
ที่อกว่า
ใช่
ใต้ต้นไม้ มันจะมืดสักนิด ระวังกลางนะสตามว่าร้อยไม้
ด้วย เอาเพื่อนที่วันนี้เรากินเนื้อมันก่อนนะแต่เดี๋ยวเราก็กินดูมันจะดัง
ร้อยนะ
ว่าหรือเนาะ
ดูเราคอยไว้ยบกินกันแต่เรา นะปฏิมนะ
ลูกว่า
มาแต่ยาย มาแต่พี่สาวมากินข้าว พี่น้องทางบ้านนั้นนะปฏิมนะ
มาจนชวนได้คำเดียวไปน้องไม่ได้เลยมาก
ทุกคนและตีเล่อยู่นะ มาแต่กินข้าว
มีปลาอยู่ข้างบ้านคนเนาะมานั่งเนาะ ชวนกินเลยก็ไม่ซื้อไม่กิน ร้อยไปเนาะ นอต่อดอง แล้วก็นอต่อรถเดี๋ยวนอลูกปลาไปเนาะ ใครต้นใจลูกปลาตักมาได้เลยนะคะ ป้าติ๋มก็อนุญาตกินเนื้อนะคะวันนี้ ได้เลยไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่กินลูกไม่ได้ เรานอต่อดอง
ต่อดองปาติมไม่มีนะพี่น้องแต่ว่านะ
ป้าติ๋มซื้อก็
ปาติมมีเครื่องแกงตีแกงคั่วแกงส้ม
ใช่ค่ะ
ลูกปลา บุ่งปลานางหมู ขี้ดีบุ่งปลาชอน ปลาแปงแดง ปลาตุกกังแห้งดุกรา นะ ตักเจ็ดมาได้ จะมีแอดมินตอบกับพี่น้อง หรือโทรศัพท์มาตี 0837895185 คลิปนี้เล่งกลางทางช่องคลิป
วันนี้ให้กับ กองพูดฟังนะป้าติ๋มกินก่อนนะคะ เหนื่อยอย่าไปเนาะ เหนื่อยมาก ตั้งแต่ คนตก
แต่กรองนั้นพูดได้ภาษากลาง เตรียมก้าวคำนะปฏินะ ถ้าบอกคำที่10เลยต้องแดงทันที ต้นกินเร็วนะปฏิมนะ
ป้าติ๋มบอกเลยป้าติ๋มเหนื่อยป้าติ๋มเหนื่อย
ถึงร้อยไม้ตามจริง
ถ้าบอกว่าพูดว่า ร้อยไปเนาะ
กินเร็วมาก
กินดอกวุ้งมั้ง
โน่ลูกปลาเล่ลูกที่ปะติม
เดี๋ยวนอกตัวก่อน
ลูกปลาก็ยังอัน
นี่ลูก
มีตั้งแบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวที่นี่ลูกปลา
ใช่ค่ะ
นะ
ใกล้จบตักมาเลยเลยนะคะ
ไก่จบแบบเปรี้ยวบอกเอาแบบเปรี้ยวไก่จบไม่เปรี้ยวบอกว่าเอาแบบไม่เปรี้ยว
ใช่ พี่น้อง ลูกปลาเนี่ยกินได้ทุกอย่างเลยนะกินกับน้ำจีนได้กินกับข้าวได้หนังกินเล่นได้นะพี่น้องนะหนังปูตื่นป้างหนังกินลูกปลาไปป้างพี่น้อง สนใจก็พี่น้องตักมาได้เลยนะคะ กรอบมากเลย
ซี่แกงอาจจะมืดไปสักหน่อย เพราะว่าตีอกเรือใต้ต้นไม้ เดี๋ยวใจไฟเล็กๆช่วยแล้ว ติดกับกลองก็ยังมืดนั่นแหละ
ด้วยมั้ง กรอบ
ครบนะ
กรอบ ด้วยเนาะ
ตามโดยตัวดองละคำ
ด้วยอย่างนี้ กับพี่น้อง ฝากจองกันนะคะเที่ยวทั่วเข้าครัวป้าติ๋มอย่าลืมกดติดตามป้าติ๋มด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่วยกดแชร์กันพี่น้องแชร์มากๆนะ สวัสดีมีสุขเป็นของพี่น้องทุกคน